สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้องฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดไสละบัดนี้ เอา คือว่าบ้านหัวหน้าบัดนี้ตำบลน้ำค่ำพี่น้องอำเภอเมืองจังหวัด ศรีสะเกษเกษเกษพี่น้อง เมื่อคืนนี่เดินทาง เขาเล่นอยู่สีขอนเนาะพี่น้องอัญญะคน มื้อนี้ บ่าวตุ้ยมาแวะนี่ก่อนพี่น้องมาฮอดนี่บ่แวะบ่ได้ได้พี่น้อง นี่ครับพี่น้องบ้านไผพี่น้องให้เดา หลายคนอาจสิเห็นแล้วล่ะแต่บางคนก็บ่ทันจักเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับ มาบ้านแฝดเพิ่นพี่น้องมาหาเพิ่นแฝดเพิ่นตัว มาหายายตัว FC ข่อยเนาะนี่ข่อยต้องแวะซื้อนมมาฝากแล้วนำ ตาสวัสดีครับ อย่าเบิ่งแต่ผู้อื่นหลายให้ผู้อื่นเบิ่งแต่น้ำแน่บาดนี่ยายอยู่ไสล่ะยายข่อย คุณยายไส โอ้นางสลอนอยู่หั่นเนาะโอ้ย คือ ปาดมาฮ้อนแท้ เอ้ย สวัสดีครับคุณยายอุ้ยบ่พอมารอบนี้ผมยาวขึ้นเนาะคุณยาย
โอ้ <laughs> คนละคนเลยค่ะคนละคนคนละคน
เอาใส่โอ้ยนี่ครับเนี่ย เพิ่นซื้อยายหยังนะ
ยายปิง
หรือยายปิงยายปิง
ยายปิง
ยายปิง
เออได้แล้วได้แล้ว
คุณยาย บ่ตุ้ยมาหาบ่มีหยังมาให้เด้
โอ้ยขอบคุณเด้อ
นมนี่ บำรุงกระดูกตัวผู้เฒ่าผู้เที่ยว
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
เบิ่งแต่ผู้อื่นหลาย
ให้ มีความสุขความเจริญไปข้างหน้า ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงคุ้มครองผู้รักษาเทวดาคุ้มครองเด้ออยู่คือแม่
ครับ เป็นจังไดสบายดี
สบายดีอยู่
เบิ่งแต่ผู้
แล้วสิได้ไปพา
ขาข่อยบ่
เอาเป็นหยังละบาดนี่
ย่างไรมาขาพลิก
มันย่างหยังกระดอกกระเดียแท้
ย่างนะย่างย่าง
บ่แม่นผู้สาวได้เฒ่าเลยเด้
ผู้ใดมาก็เบิ่งคือว่าผู้สา สากมาแล้วมาแล้ว
น่าเห็นบ่พี่น้อง FC ตัวยงข่อยเด้อนี่
ผู้ใดก็ว่า
บอกไปเลยนี่
อันนี้เอางานไรสุดก็เบิ่ง
มื้อนี้บ่ไปหาหลานบ่
ไปคือมื้ออย่าง
สิไปอยู่นั่นบ่
ไปผู้สายว่าสาเด้อ
บ่ได้ปูเด้อ <laughs> บ่มีแต่หน้าที่ปูได้มี
ไปคือว่ามันคืออันว่ามันแคบๆมันจะไปคั่นเขาบ่
ไกลบ่จากนี่บ้านเจ้า
โลกลัวบ่สนโล
โล2 โล
บ่สนบ่สนดอกโลกลัว
2 โลอยู่
นี่เขาไปเปิดเครื่องงามผู้เจ้าก็ได้นี่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยพัดลมเราเปิดให้ข่อยกับบังนะมีแต่ไอฮ้อน
มันฮ้อนได้มันฮ้อนได้ฮ้อนฮ้อน
อัน ฮ้อนบ่ ให้หลานสาวติดแอร์ตัวละ
มันบ่มีเงินดอก
มี
เฮือนห่าง
มันมีบ่หลายก็ว่าไปตัวจะว่าบ่มี
เฮือนห่างมันมีมันบ่หลายมันบ่พอสิเลย
มีอยู่มีบ่หลายตัว
มันมีมันก็บ่หลายมันก็บ่พอสิ
พี่น้องบอกไปเลย เอ้ามารอบนี้รอบนั้นอันนั้นปลูกนี่ไว้รอบนี้คือ ถมบ่แหละ
ผมก็มันกำลงมันก็งำหง เออมันหงบางก็เลยเอาดึงมาใส่ใหม่ๆก็ผม
หลานสาวมาหา ดีใจบ่
ดีใจคือ
เราอีกผู้นึงไปไสซะ
ไป ไปกับผม
ไปกับผู้ชาย
ผู้ชายทางไหน
ไปกับผู้ชาย
อืม
<laughs> เราบ่ทัน
อืม
ไปใส่นะไปตัดผม
ไปตัดผมกับกระเทยค่ะ
โอ้ก็อีแบงมันว่าอีแบง เอ้ย
อืม ไปก็อีกอย่าง
แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็บ่ได้หยังเบิ่งในคลิป เบิ่งข่อยอยู่บ่
เบิ่งคือมื้อ
อ๋อ บ่เบิ่งข่อยบ่ได้เด้ ข่อยฮ้ายเด้
เบิ่งอัน เบิ่งโจ้ เบิ่งหมดทุกคนในวง
เบิ่งข่อยแน่เด้
เบิ่งน้องอุ๋งอิ๋ง
เบิ่งข่อยแน่
เบิ่งเจ้าน่ะ เบิ่งหลาย
บ่เบิ่งข่อยบ่ได้เด้
ข่อยก็ขายของหมู่ไปเอ้ย ห้องเรียนกะ
บ่ได้หวยเด้เนาะ
เออ
คือสิฮ้องก็ฮ้องได้ข่อย ฮ้องกากๆ ได้ได้ข่อย
ฮ้องกากๆ ไว้ก็อย่างว่าคือหยัง
นี่แหละข่อย
ไปไว้มื้อแกพูดไปบ่าว
มื้อวานมื้อก่อนเบิ่งบ่ มื้ออยู่พายุนะ
เบิ่ง
ข่อยปูสาดข่อยแล่นไล่ซอกไงข่อยไล่แล่นเขาเจ้า มื้อนี้เป็นตามีคนอยู่บ่ล่ะ
คนพะโล้เนาะ
เออ
คนหลายอยู่
คือว่าบุญในบ้านเฮา หัวหน้าคือว่าบุญนะ
เอากันมันก็บ่มี อันง่ายดอก มันเป็นบ่ใช่ ก็สิเอาแบบนี้ต่อไป
แสดงว่านี่ มื้อนี้ไปแท้เนาะ ใกล้ปานนี้เนาะ ร้านใกล้ปานนี้เนาะ
ไปอยู่
ปิดฤดูกาลก็ไป
ใกล้ๆ ก็ยังงำไป
ปิดฤดูกาลก็ไปบ่เนี่ย
บ่ได้ไป เออ บ่มีผู้พาไป
เออ ข่อยสิมารับไปเนาะ
อ๋อ
ข่อยโสดเนาะ ผู้บ่าวเด้อนี่
ผู้บ่าวไง
ผู้บ่าวเด้อนี่
แต่ว่าไง อึ้งอ่าง อึ้งอึ้ง
เออ สร้างมาต่อจะเว้าหา
คือว่าเอาเลย
เอาแล้วคือฮู้จัก
บ่จักดอก อย่ามาเว้าคือ บ่มีดอก เดี๋ยวถามก่อน เดี๋ยว อยู่กันนี่สองตายายเนี่ย บอกหลานมาอยู่กัน
แต่สองคนคือ
งัว เดี๋ยวนี้งัวจักตัวแล้วเดี๋ยวนี้
ตัวหนึ่งกับครึ่ง ตัวหนึ่งกับครึ่ง
เอาคือว่าตัวหนึ่งกับครึ่ง
ตัวนั้นมันบ่กัน
โอ้ย นี่ครับพี่น้อง ใหญ่ปิ้ง นี่ครับพี่น้อง คนดังตัว อันสาวบอมสาวแบมไทยเพิ่นอยู่ตัวใหม่นี่แหละ คิดฮอดหลาน คิดฮอดบ่ หรือว่ามัน
คือฮอด คือมื้อ
หรือว่ามันชินแล้ว
มื้ออันไปประชุมมันเทศบาลตัว
เออ ว่า
ไปเลยบ่ไป
บ่
เออ อันหลานมากก็อยู่นำหลานสักว่าแล้วเสือ รู้สึกมันก็มาหาถึง
นี่พี่น้องครับ ก็
ก็คือเงินของบ่แม่นมากลางห้างเนาะ
มาเยี่ยมมาหยังเพิ่นนี่ละ เดี๋ยวจ้อยแล้วก็รื้อออกดอก เอ้ย เป็นชั้นเดียว
เอาหยังอะลูกคือ
รื้อเด้อ ออกเป็นชั้นเดียวบ่ยากเด้
เออ ออกชั้นเดียวก็ได้ มันคือไปรื้อได้มัน
บ่ ทั้งเทิงมันปลวกกินน่ะเด้
เออ
ก็รื้อออกมันเขาเจ้าก็เอาเหล็กขึ้นตัว ขึ้นแต่โครงหลังคาซื้อไหม
มันเฮ็ดได้อยู่บ่
ได้ครับ เฮ็ดบ่หลายเด้
ข้างว่ามันเพกับของเฮือนกับไปเฮ็ดแนว
ฮะ
มันเพกับของเฮือน
ผู้ใดเจ้าของเฮือนบัดนี้
ก็คือแม่นี่มันก็แพ้ ก็คือบ่กล้ามันก็ต้องแพ้ แพ้ผู้ใหญ่
ก็บ่ยากนะครับ เขาเจ้ารื้อ เขาเจ้าก็รื้อทั้งเทิง คุมื้อนี้เขาเจ้าเฮ็ดทั้งนี้เด้ ทั้งใต้เขาเจ้าก็บ่รื้อ เขาเจ้าก็รื้อแต่ทั้งนี้ออกแล้วก็เอาขึ้นโครงเหล็กขึ้น เอาขึ้นจักหน่อยขึ้น มันยกสูงมันก็เป็นชั้นเดียว
มันแพ้เจ้าของบ้าน
บ่แพ้ดอก บ่มีไผว่าดอก เขาก็แถวบ้านผมก็เฮ็ดทั้งนี้เด้ เขารื้อออกเขาก็ขอเพิ่นแหม บ่ยากเด้ เฮาเฮ็ดให้เพิ่นดีกว่าเก่าแหม ปลวกกินนะ จักมื้อใดมันสิพังใส่หัวเนาะ
เอามาอี เบิ่งแม่ยังคือยากอยู่ คือว่านี่หอนแนวนี่ไปลมมันมามันหมุน
อีหลีแล้ว <coughs> เห็นบ่
คือมันพูดมันตกไปหอดพูนกับเบื้องก็ยังอยู่เดียว
จะเห็นว่าอยู่โดมข่อยจะเห็นบ่ มุนเรียบเลยบ่น่ะขนาดเห็นบ่นั่น
เออแบบไงล่ะแบบโอ้ยเบิ่งมึงนั่นก็มันเป็นจังอย่างโอ้ยถึงมากับคือก่อน
เออ
มันบอกน้ำมันออกว่ามันยังไงราคาก็คือ
แม่ชาวบ้านก็ออกบ่
ออกคือบอกกับคือก่อนพูน
ปิวอยู่บ่ ปีนี้มันยังบ่ทันมี
บอกทำมือกับตัวคนเขาว่ามาแล้วจะไม่แห้งไม่แห้ง
เนี่ยดอกบอมมันหาเงินเก่งดอก <coughs> คือสิอย่างหยังลือออกตัวบอม เฮ็ดอันอะไรก็
กินน้ำบ่ค่ะ
มาอย่าง
หอยมาบ้านเพิ่นเฮือนตัวมีน้ำให้กินก็ดีตัว
แกว่าสามบาทว่าคือ
น้ำสมน้ำหยังก็ว่าไปตัวนี่ครับพี่น้อง มาบ้านเพิ่นบ่ยากเด้เขาเจ้าเอ็ดนี่ นี่ตัดออกเครื่องเขาเจ้าก็รื้อเครื่องออกกันบ่เขาเจ้าก็ต่อโคต่อเหล็กขึ้นแล้วก็เป็นหลังคาเป็นชั้นเดียว ประหยัดไปหลายเด้
มันบ่ใช่ง่ายกับลูกมันกันเขาก็สอบบ่ใช่หรอก
ธกสเดี๋ยว ประมาณดอกเดี๋ยวยังฮอดเวลาหลานสาวดอก
หาสาธุ
เดี๋ยวฮอดเวลาเดี๋ยวก็ โอ้ก็เก่งเติบด้วยล่ะ
จำบุญแล้วก็ไข่ ทางกระปากกระป่อยมันหาได้ซ้ำเนี่ยก็ว่ามันคือเกินเนี่ย
มันอยู่คราวเดียวมันสิฮอดมันอยู่สิปิดฤดูกาลน่ะเนี่ยเก่งเด้
กายมันสูเอาคือ
อยู่ตัวอยู่
ยายเพิ่นได้บอกได้ว่าทำงานให้เพิ่นมันสิได้น้อยได้หลายก็ต้องได้หรือได้ยากก็เลยจะคือก็พึ่ง
ถ่ายเพิ่นตั้งแต่ไปซ้อมเต้นจนนี่
สู้ไป
เท่าปานนี้
เรื่องนี้แม่วื้อเพิ่นไปบ่อยู่นำ
นี่ครับพี่น้อง ฮะ
ถ้าคือว่าแม่วื้อมันอยู่
แม่หวือมันก็มีหน้าที่แล้วไปเอ็ดชุดเอ็ดเสื้อแต่แหละ
ก็มีหน้าที่ของเพิ่นก็บ่ได้ว่าดอก
ขอบคุณครับแม่หวือมันก็เอ็ดชุดเอ็ดหยังกันล่ะ ก่อนฮอดเวลาเดี๋ยวกันนั่นดอก
มาสองสามเทื่อแม่วื้อบ่มางำ
เพิ่นเอ็ดชุดเนาะเอ็ดชุดเนาะ
มันได้ มันได้ยังคือฮอด
แม่นค่ะ
เอาบ่แน่เลย
เพิ่นเฮ็ดชุดวงสาวน้อยลำเพลินโชว์
<coughs>
ก็ยังคือฮอดแม่วื้อเพิ่นอยู่
เออเดี๋ยว
ปิดวงนี้แล้วก็สิเฮ็ดวงใหญ่อีกว่าชุด
แม่นสองวงมันตายสองสุ บ่ได้อยู่ได้เศร้าละไผกะซุมนี้ก็
สู้ไปสู้ไปลูกสู้ไป
ซุมนี้ก็สิได้ฝึกสิได้หยุดอยู่จัง
เพิ่นเพิ่นพาเพิ่นมืองานค่ำมันก็คือแล้วล่ะ
อาทิตย์หนึ่ง
ซุมนี้ก็สิได้หยุดอยู่อาทิตย์หนึงมั้งแล้วก็กลับไปซ้อมตัวเป็นนั่นนี่ตัวบัดนี้โซ่ใหม่ตัว
ได้บ่ได้ก็บ่อันขอแค่ให้ได้งานค่ำ ก็คือแล้ว
ไปอยู่ไสก็ได้เบิดเนาะ
เออคือแค่ก็ได้มัน
บ่ได้มีงานเนาะบ่ได้มีเงินเนาะ
มืองานค่ำเออ
นี่ครับพี่น้อง
มืองานมือเงินมันคืออะไรทำไว้ก็เอาซ้ำงานว่ากันนะเฮามันได้ซ้ำ
เศร้าอันนั้นละมั้ง
คนเก่ามันยังบ่หลาย
เศร้าคิดฮอดละมั้งมันชินละมั้งกับหลานเพราะว่าหลานไปน่ะเนาะเศร้าเลยเนาะ
เออ เจ้า
ตอนแรกๆคิดฮอดมันไวๆอยู่
คือฮอด คือฮอดก็ว่ามันไปก็คืออย่างมันไปไปก่อนกันมาให้
คิดนำบ่
มันได้ก็คืองามไหม
คิดนำบ่
เอองามก็มันไปแล้วมันบ่เคยหนีกากจางไม่ได้นะ
ก็คิดฮอดยะคิดฮอดหลานไวๆ
ก็คือฮอดมันไปอยู่จังไดเนาะ
เจ้าได้ถามมันว่ามันคิดฮอดเจ้าบ่
แต่คือเบิ่งโทรศัพท์บ่เคยเป็น มันก็คือฮอดไม่ได้
บ่ ผู้ใดมาสอนบัดนี้
กับหมู่มันง้อมา
<laughs>
เอามาสอนกัน
เดี๋ยวนี้เบิ่งเป็นไปเติมเน็ตให้ซุมันมาเติมเน็ตให้บ่
เออ
เอ้
มึงเอ้ย
ย
เบิ่งออกจากห้างใกล้บ่ได้
โอ้ติด Wi-Fi เลยติหนู
แม่นค่ะ
เอาปานนั้นเลยติ
เพิ่นว่าเน็ตมันหมุนหนูเลยติดไฟ
เบ้ ย พี่น้องครับ บ่ธรรมดานะครับนี่ บ้านน่ะไม่ใช่ปิ้งนี่บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง มีไวไฟเด้อนี่ <laughs> เออ ใครน่ะเหนือที่กล้องวงจรปิดได้นี่ ติดเด้อ ติดไปเบิ่งเจ้าของน่ะแหม
ค่ะ
ติดไปเบิ่งเล่า
เออ
เบิ่งทางโทรศัพท์ตัว
นั่นละอึดอัด
บ่ ติดไปเบิ่งแต่ยามนั่นแหม กับบ่ได้ ความปลอดภัยของหยังคือเรานอนนี่แหม อันนี้บ่กี่ตังค์ได้บ่ อันนี้เรื่องจริงนะ
ค่ะ
ติดแต่ตัวหนึ่งเนี่ย ตัวทั้งนอกกับตัวทั้งนั่นแค่นั้นเอง เฮาเบิ่งเฉพาะนั่นได้เด้ เอาละ เท่าไหร่ อายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
69
โอ้ สิได้เงินเดือนสองรอบตัวนี้
เออ <laughs> มันได้บ่ได้ก็บ่ว่าดอก เพราะแต่ว่าอยู่ไปเรื่อยๆ
อยู่จักร้อย เอาจัก 120 เนาะ
ไปงานก็รู้มันยาก
120 พอ
มันยากลูกยากหลาน
บ่ยากดอก
คันสิอยู่บ้านผู้การมันย่างปึ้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 งไปวัด
120 ซะ
ย่างปังปังไปวัดเองอะไม่เอา เขาเลยบ่เอา ข้างคือข้างเงา อย่าไปอยู่มันเกิง มันบาปลูกบาป
เอาจัก 120 เนาะ
บ่ แต่กำไว้เอากำ
เอา 90 ซะเนาะ
มันบ่เที่ยง
เออ
มันเป็นไงง่วง
มันบ่เที่ยงกับบ่ายก็ได้ บ่บ่าย
<laughs>
เอาเป็นว่า
รถมาฮอดเบิดแล้วบ่คะพี่ตุ้ย
ยังบ่ทันรู้ ยิ่งอันไปโรงเรียนไปแบบเขาเจ้ากำลังตัดต้นไม้อยู่เลย มายิงมาหาตัวก่อน
ว่าไม่ก้มขึ้นมา ไม่ว่า
ผู้ใด
ไม่ก้มมา
บ่ได้มาหรอก เขายิงเลยไปแล้ว เห็นเรา บ่ได้ถ่าไปแล้ว ไปฮอดยังบ่ทันมีไผก็บ่ถ่าเนี่ย มาแล้ว เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าพ้อใหม่ เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ <coughs> นี่ครับ ผมกับบ่ได้ถิ่มบ่ได้ปาพี่น้อง แฝดผมก็ยังคือเก่าพี่น้อง เพียงแต่ว่าเห็นกันตลอด เพียงแต่ว่าบ่ค่อยได้ถ่ายนี่หยัง เพราะว่าช่วงนี้
มันยากเนาะ
มันยากหลายพี่น้อง
มัน
เอา
เวลาบ่ตรงกัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อยู่แม่